สิบไม้ติดบ่ลูกโอ้ต้องมาแล้วล่ะเนาะสิบไม้ติดต้องมาแล้วล่ะโอเค win เออ win ทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวค่อยจะมานับให้เบิ่งเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าแปด เก้า สิบเนาะโอ้สิบ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງ Vanna Trader ມື້ນີ້ຂ້ອຍຈະມາເວົ້າເຖິງຄວາມສຳຄັນຂອງການຄູນເງິນ ຫຼືວ່າການເດີນເງິນແບບເປັນລະບຽບຕາມແຜນການ ທີ່ວ່າໄມ້ທຳອິດເຮົາເທຣດເສຍໄປ ເຮົາຈະຄູນຂຶ້ນໄປເທົ່າໃດ ເພື່ອທີ່ຈະໃຫ້ໄດ້ກຳໄລແລະຕົ້ນທຶນກັບຄືນມາ ສຳລັບມື້ນີ້ໃນຮູບແບບການເດີນເງິນ ຂ້ອຍຈະເດີນແບບຄູນກໍຄືໄມ້ທຳອິດຂ້ອຍຈະໄປສາມຫຼຽນ ຖ້າວ່າເສຍສາມຫຼຽນຂ້ອຍຈະໄປເຈັດຫຼຽນ ຖ້າວ່າເສຍເຈັດຂ້ອຍຈะຄູນເປັນສິບຫ້າ ຄູນເປັນສາມສິບ ຄູນເປັນເຈັດສິບ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ແລະສາມຮ້ອຍ ຂ້ອຍເຊື່ອໝັ້ນວ່າຖ້າຂ້ອຍບໍ່ພາດຮອດເຈັດໄມ້ຕິດ ຂ້ອຍເທຣດຈັ່ງໃດກໍມີກำໄລ ດຽວມາເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ໃນມື້ນີ້ເນາະວັນທີສິບສີ່ກຸມພາເນາະຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໄປເທຣດເທື່ອເນາະ ໃນຮອບເຊົ້າກໍເຂົ້າມາຈອບເບິ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກ Order ເນາະ ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີກຳໄລທຸກຄົນເນາະ ອ່າເຈັດມື້ຫຼັງສຸດແນ່ນອນວ່າຂ້ອຍໄດ້ເຈັດຮ້ອຍປາຍ ແລະທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະປະຫວັດຍ້ອນຫຼັງໃນການເດີນເງິນເນາະ ເມື່ອຄືນນີ້ເນາະພາດຈົນຮອດຫ້າໄມ້ເນາະ ແຕ່ວ່າໄມ້ທີ່ຫົກ win ເນາະ ຂ້ອຍສາມາດສ້າງກຳໄລໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍຈະມາເທຣດຕາມແຜນຕາມ indicator ที่เฮานำใช้ก็คือ Net Volume และรูปแบบการเดินเงิน สาม เจ็ด สิบห้า สามสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สามร้อย ทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยจะมาเก็บรอบนี้เนาะ อยู่ที่ สามสิบ ยู เอส ดี ที ทุกคนเนาะ อ่า สามสิบ ยู เอส ดี ที เนาะ ถ้าตีเป็นเงินกีบก็ตกอยู่ประมาณเกือบๆอ่า เจ็ดแสน ทุกคนเนาะ อ่า เจ็ดแสน เลยแหละเนาะ เพราะว่า rate ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงแน่เนาะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพัน เนาะ สำหรับ หนึ่ง ยู เอส ดี ที เนาะ แน่นอนทุกคนเนาะ มา คือแน่นอนทุกๆเทื่อเนาะสำหรับ indicator ที่ข้อยนำใช้เนาะ อ่า ภายในเดือนนี้เลยเนาะ ที่ว่าจะ challenge ให้ทุกคนเบิ่งว่าข้อยจะเก็บมื้อละหนึ่งร้อยเหรียญเนาะ โดยการเทรดตาม Net Volume อย่างเดียวเนาะ และเดินเงินแบบนี้ทุกคนเนาะ ได้มื้อละร้อยเหรียญแล้วก็พักเนาะ ข้อยสามารถที่จะเฮ็ดได้เนาะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนฮอดวันที่สิบสี่เนาะ อ่า สิบสาม และมื้อนี้ก็สิบสี่ก็เชื่อมั่นเนาะ โอเค ขาย Order แรกในมื้อนี้เนาะ ค่อยขายลงมาเนาะ สังเกตเบิ่ง Net Volume อ่า เส้นมันสีขึ้นมาประมาณนี้เนาะ เป็นส่วนกลางๆเนาะ เป็นส่วนที่บ่ค่อยปานใดเนาะ แต่ว่ามาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่าหยัง ข้อยคูณเงินเนาะ ข้อยเห็นว่าการคูณเงินเนาะในการเทรด Binary Option เนาะ อยู่ในโบรกเกอร์ของ BX Trade นี่ มันสำคัญทุกคนเนาะ ມັນສຳຄັນເລີຍແຫຼະ ເພາະວ່າຫຍັງ ແນ່ນອນຖ້າວ່າເຮົາ all in ໃສ່ເນາະ ເຮົາແບບບໍລິຫານເงิນບໍ່ດີຫັ້ນນະ ເຮົາໄປໄມ້ດຽວຄິດວ່າມັນຈະ win ເລີຍນີ້ ຖ້າວ່າເຮົາພາດເຮົາຈະບໍ່ມີໂອກາດແກ້ມືເນາະ ຖ້າงั้น time frame มันสั้นทุกคนเนาะ time frame สามสิบ วินาทีเนาะ บวกใส่เทคนิคของเฮาเนาะ บวกใส่การเดินเงินการคูณเงินนี่ข้อยเชื่อมั่นว่า ตัวนี้เนาะจะเฮ็ดให้สร้างกำไรได้แบบระยะยาวทุกคนเนาะ ใครที่มีงบน้อยบ่สามารถคูณเงินได้นี่ ต้องอาศัยความสามารถความพยายามในการวิเคราะห์อย่างสูงเลยเนาะ โอเค Order นี้อ่าขายลงมา อุ้ย ซื้ออุ้ย โอ้ Order นี้ทุกคนเนาะ เส้นมันแบบเปลี่ยนตอนท้ายทุกคนเนาะ ซื้อขายซื้อขายเลยเนาะ ถ้าว่าเส้นมันงอขึ้นแบบนี้เนาะเขาจะขาย แต่ว่าสองวิเนาะมันดีดลงมาเนาะเขากดไปตอนสองวิเนาะ แต่ว่าตอนหนึ่งวิสุดท้ายเนาะมันดีดขึ้นมาจังซี่ทุกคนเนาะ อ่ะมาลุ้นมานำกันว่าเขาจะ win บ่ถ้าว่าบ่ win เขาจะคูณเงินขึ้นไปเนาะ อ่า ในการคูณเงินทุกคนเนาะ อุ้ย เสียดายเนาะ คิดว่าจีขายแล้วเนาะ แต่ว่ามันดีดลงมาแล้วไปกดซื้อทุกคนเนาะ โอ้ ได้ผลทุกคนเนาะ ได้ผล โอ้คอมเมนต์นั้นก็ win อีกไม้นี้เนาะ อืม โอเคบ่เป็นหยังเนาะ แน่นอนทุกคนเนาะ ถ้าว่าทุกคนมีงบอยู่ระหว่างเนาะยี่สิบหกเหรียญนี่คูณได้ฮอดสี่ไม้เนาะ ไม้ทำอิฐให้ทุกคนไปหนึ่งเหรียญเนาะ ไม้ที่สองไปสามเหรียญ ไม้ที่สาม เจ็ดเนาะ ไม้ที่สี่สิบห้าทุกคนเนาะ ถ้าว่าทุกคนบ่พลาดฮอดสี่ไม้ติดเนาะ ทุกคนมีกำไรเนาะ โอเค มา Order นี้เจ็ดเหรียญเนาะ โอเค เส้น Net Volume สี่ลง เอาซื้อขึ้นไปเนาะเทตาม Net Volume ทุกคนเนาะ ค่อยนำไซมาเนาะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะ ก็ได้ผลเนาะ ได้ผลก็สามารถสร้างกำไรได้เนาะ โดยการเทรดตาม Net Volume อย่างเดียวทุกคนเนาะ บ่ได้วิเคราะห์ตามตัวอื่นเลยเนาะ เป็นเทคนิคเนาะที่ว่าค่อยนำใช้ค่อยถนัดเนาะ รู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของมันเนาะว่าช่วงใดมันมีอัตราการชนะสูงเนาะ และช่วงใดมันมักที่จะพลาดทุกคนเนาะ โอเค มาอ่าถ้าว่ามันสลับขึ้นเขียวแบบนี้ก็งามๆเลยทุกคนเนาะ อ่า แสดงว่าช่วงนี้เนาะ Net Volume ก็ค่อนข้างที่จะได้ผลเนาะ อืมกลับนิ่งอีกทุกคนเนาะ อ่า Order ก่อนหน้านี้ปกติเฮาก็ win เนาะ แต่ว่ามันเปลี่ยนตอนท้ายเนาะ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นปัญหาอยู่แล้วเนาะ เห็นบ่ทุกคนเนาะในการคูณเงินของข้อยเนาะสาม เจ็ด สิบห้าเนาะ ขอเพียงแต่เฮา win ไม้ใดไม้หนึ่งเนาะ เฮาจะได้ทั้งต้นทุน เฮาจะได้ทั้งกำไรกลับคืนมาเนาะ อ่า โอเคก็บ่ได้หมายความว่าเออเฮามีงบน้อยล่ะเฮาบ่สามารถลงทุนได้ทุกคนเนาะ ลงทุนได้แต่เฮาจะสร้างกำไรได้แบบระยะยาวได้บ่เนาะ โอเค ขาย Order นี้ การที่เราจะสร้างกำไรได้แบบระยะยาวนี่แน่นอนเนาะเราต้องมีทุนเนาะ อันนี้ข้อยรับประกันเลยเนาะ ถ้าว่าไผที่มีงบน้อยนี่ แน่นอนเนาะ ถ้าว่าเราอยากให้มันได้ยาวๆเราก็ต้องตั้งเป้าหมายให้มันเหมาะสมเนาะ ตัวอย่างว่าต้นทุนยี่สิบเหรียญเราก็ควรที่จะเก็บเอาประมาณห้าเหรียญซะเนาะสามเหรียญต่อรอบเนาะสามเหรียญห้าเหรียญประมาณนี้เนาะ ในเดือนนี้เนาะเราเฮ็ดได้เราก็ควรที่จะขยับเป้าหมายขึ้นไปทุกคนเนาะ อ่าขยับขึ้นไปเทื่อละน้อยเนาะ ໂອເຄ win ໂອ້ ຊ່ວງນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໄດ້ຜົນເນາະ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະມີອັດຕາການຊະນະເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບ Net Volume ເນາະ ອ່າ ເຂົ້າໄປ ສອງ ສາມໄມ້ລະ ສີ່ໄມ້ລະທຸກຄົນເນາະ ກໍພາດແຕ່ໄມ້ດຽວ ໄມ້ໜຶ່ງກໍບໍ່ຄວນພາດເນາະ ແຕ່ວ່າຜິດພາດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ອ່າ ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ປັບເງິນເປັນ ສາມ ຫຼຽນເດີ້ ຖ້າວ່າເຮົາ win ເຮົາຈະກັບມາເດີນ ສາມ ຫຼຽນທຸກຄົນເນາະ ສາມ ເຈັດ ສິບຫ້າ ເນາະ ສາມສິບ ເຈັດສິບ ເນາະ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ສາມຮ້ອຍ ທຸກຄົນເນາະ ສາມຮ້ອຍ ແລ້ວກໍເຈັດຮ້ອຍອີກເນາະ ຖ້າວ່າທຶນເທົ່າໄຫຼ່ ໂອເຄ ຂາຍ Order ນີ້ຂາຍເນາະ ເທຣດກຣາຟຂອງ Dogecoin เนาะ ส่วนหลายเขามักเทรดกราฟของ Dogecoin เนาะ สำหรับ Net Volume ตัวนี้เนาะ กะทีมงานเนาะที่ว่าได้เอาไปนำใช้เนาะ กะเห็นว่าคอมเมนต์มาว่า โอ้ มันได้ผลดีได้เนาะ เทคนิคของอาจารย์นี่นำใช้ได้ผลเนาะ อ่า อันนี้ก็แน่นอนเนาะ เอาว่าเราได้ฝึกฝนเรานำใช้ด้วยตนเองเนาะ พิสูจน์ด้วยตนเอง ถือว่าเป็นการดีทุกคนเนาะ มันได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลเนาะ ให้ทุกคนพิสูจน์ด้วยตนเองเนาะ ถือว่าเป็นการดีเลยทุกคนเนาะ อ่า โอ้ Order นี้ลงมาแบบยาวเนาะ ยาวเนาะ โอ้ ตีลังกา win เลยแหละ โอเค win โอ้ เทรดจังได๋ก็ win ได้เนาะ โอ้ ถ้าว่าเราบ่พลาดไม้นี้นี่ แสดงว่าเรา win ทุกไม้เลยทุกคนเนาะ อืม ผิดพลาดไปหน่อยนึงเนาะ โอเค ไปต่อทุกคนเนาะ ไปต่อ จนกว่าจะได้ สามสิบ ยู เอส ดี ที เนาะ ได้เท่าใดล่ะ อ่า เฮาก็ได้ สิบสอง เนาะ ไป ห้า Order ทุกคนเนาะ อัตราการชนะ แปดสิบ เนาะ พลาดแต่ไม้เดียวเนาะ โอเค ปรับเงินเป็น สาม คือเก่าเนาะ ถึงแม้ว่าค่อยมีต้นทุนหลายเนาะ แต่ค่อยให้ความสำคัญในการคูณเงินเนาะ อ่า โอเค ซื้อขึ้นไป Order นี้ Net Volume ซีลงเนาะ ค่อยจะซื้อขึ้นไป คือแน่นอนเนาะ หลายๆคนมักเว้าว่า โอ้ Order มั่นใจเนาะ Order มั่นใจเนาะ all in ไปเลยเนาะ มีงบ หนึ่งร้อยก็ไป หนึ่งร้อย เลยเนาะ มีงบ ยี่สิบ สามสิบก็ไปไม้เดียวเลยเนาะ แน่นอนทุกคนเนาะ เฮามั่นใจได้เนาะ แต่ว่าคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่ว่าเฮาจะชนะหั่นน่ะเนาะ บางเทื่อเฮ็ดได้ทุกคนเนาะ แต่มันจะบ่ได้ทุกๆเทื่อเนาะ แบบนั้นนี่มันอันตรายเนาะ ข้อยก็เคยเทรดมาแล้วเนาะ แบบนั้นแล้วมันได้เสียได้เสียเนาะ มัน มันได้แบบบ่สม่ำเสมอเนาะ บางมื้อได้ บางมื้อเสียเนาะ เฮ็ดให้ปรับเปลี่ยนเนาะ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีวินัยหลายขึ้นเนาะ ให้เราเดินเงินแบบเป็นระเบียบทุกคนเนาะ อ่า ทุกคนลองคิดเบิ่งแม่เนาะ ถ้าว่ามีงบอยู่ หนึ่งพัน นี่ ทุกคนมาเดินไม้ทบิดเนาะ หนึ่งเหรียญเนาะ เสียแล้วคูณเป็นสอง เสียแล้วคูณเป็นสี่ คูณได้ฮอดสิบไม้ทุกคนเนาะ อ่า คูณได้ฮอดสิบไม้เนาะ แน่นอนเลยเนาะ ถ้าว่าเราคูณได้หลายไม้แบบนั้น บ่ว่าที่เราจะพลาดขนาดนั้นเนาะ โอเค Order นี้ซื้อขึ้นไป Order นี้บ่งามทุกคนเนาะ ถ้าว่าเราเบิ่ง Net Volume อ่ะ เส้นมันงอลงมาอยู่เนาะ แต่ว่ามันงอมาประมาณนี้เนาะ อ่า ก็เลยตามขึ้นไปเนาะ Order นี้ก็บ่ฮู้ว่ามันจะมีอัตราการชนะบ่ เพราะว่าตอนท้ายเนาะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วเนาะ เส้น Net Volume มันสีลงเนาะ ถ้าว่ามันสีขึ้นนี่ โอเค มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อทุกคนเนาะ อ่า ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ มาลุ้นเบิ่งนำกัน ในเมื่อเราได้นำไซส์เราต้องตามไปให้สุดทุกคนเนาะ ອ່າ ເຫັນບໍ່ເນາະ ຈຸดนี้แหละมันเป็นเส้นแบบนี้นี่เนาะ อืม ขึ้นไปลิโอ้เออโอ้ คิดว่าจะขึ้นบ่ได้ก็ขึ้นได้ทุกคนเนาะ โอ้ วินวินวินโอ้ช่วงนี้เนาะมีอัตราการชนะค่อนข้างที่จะสูงเลยทุกคนเนาะ อ้าวช่วงเวลา สิบสองโมงสี่สิบทุกคนเนาะ สิบสองโมงสี่สิบ สอง สิบสามเนาะที่ว่าเราได้ออก Order ไปเนาะ อ่าช่วงนี้เนาะ Net Volume ใช้ได้ผลเนาะทุกคนเนาะ อ่าช่วง สิบสองโมงเนาะไปต่อเนาะไปต่อไปต่อกราฟมันก็นิ่งดีเนาะกราฟมันก็นิ่งดี โอเคอ่าถ้าว่าเส้นมันงอขึ้นแบบนี้เนาะเราก็จะกดขายลงมาเนาะเป็นเทคนิครูปแบบการเทรดง่ายๆเนาะทุกคนเนาะง่ายเลยแหละเนาะข้อยเชื่อว่าง่ายแหละเนาะง่ายสุดแล้วเนาะมีแต่สองสองฝ่ายก็คือถ้าว่าเส้นมันชี้ขึ้นเราก็กดขายเนาะเส้นมันชี้ลงเราก็กดซื้อขึ้นไปเนาะถ้าว่าบ่วินเราก็คูณเงินขึ้นไปเนาะคูณเงินเราก็แน่นอนถ้าว่างบเราหลายเราก็คูณได้หลายไม้เนาะก็ถึกช่วงมันทุกคนเนาะถึกช่วงมันก็มีอัตราการชนะสูงแบบนี้แหละเนาะอ่าถึกช่วงที่มีอัตราการชนะสูงก็ให้ทุกคนเห็นเลยเนาะว่ามันวินรัวๆแบบใดเนาะทุกคนเนาะใครที่ได้เข้าร่วมเทรดใน meeting เนาะอยู่ในกลุ่มอยู่ในทีมก็ค่อยจะรู้ดีว่าข้อยเทรดแล้วก็นำใช้แบบใดในทุกๆมื้อเนาะอ่ะข้อยเทรดข้อยนำใช้ด้วย Net Volume นี่เนาะเดินเงินแบบนี้เนาะข้อยสอนข้อยแนะนำทีมงานแบบจัดเต็มเลยเนาะให้เป็นคนที่เออมีระเบียบวินัยเนาะอย่าโลภหลายเนาะเทรดได้กำไรแล้วก็พยายามเก็บพยายามถอนนำเนาะอ่าไอ้ที่โลภนี่ข้อยบอกเลยเนาะอยู่ในวงการบ่ดนเนาะข้อยบอกข้อยแนะนำข้อยเตือนทีมงานตลอดเนาะโอเค Order นี้อ่ะขายลงมาเนาะขายลงมา การที่เราจะสร้างกำไรได้แบบระยะยาวเนาะจากวงการเทรดนี้แน่นอนว่าเราต้องเป็นคนหนึ่งที่บ่โลภอ่าบ่โลภบ่อยากรวยไวเกินไปเนาะอ่าแน่นอนเนาะบางเทื่อเราอยากรวยไวแต่แฮ่งเฮ็ดให้เรานี่จนไวเนาะเราเสียเงินไปกับมันไวเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ว่านักเทรดหลายๆคนที่เจอเลยแหละ เข้ามาเทรดเนาะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งสองเดือนหวังที่จะประสบผลสำเร็จหวังที่จะจะหาเงินได้หวังที่จะรวยกับมันบ่มีทางทุกคนเนาะบ่มีทาง อันนี้ก็ยอมรับเลยเนาะมันมันก็ถือว่ายากบ่ยากเนาะแต่ว่ายากที่นี้ก็คือเราต้องได้ต่อสู้กับอารมณ์เนาะความโลภของตนเองเนาะอ่าต่อสู้กับเฮ็ดจั่งใดเนาะให้ตัวเองเป็นคนหนึ่งที่มีระเบียบวินัยเนาะมีแผนการแหละเฮ็ดจั่งใดเราจั่งเป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดได้ตามแผนเนาะตามเป้าหมายพักก็คือพักหยุดก็คือหยุดเนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญทุกคนเนาะโอเค Order นี้ขายลงมาเนาะมันวินมาเกือบๆว่าทุกไม้เลยทุกคนเนาะถ้าว่าเราบ่พลาดแต่ไม้เดียวหั่นเนาะมันวินมาหลายไม้เลยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม้ติดแล้วเนาะอ่าสำหรับรอบนี้เจ็ดไม้ติดแล้วเนาะสำหรับ Net Volume ในรอบนี้เนาะเจ็ดไม้ติดเลยเนาะโอ้สุดยอดหลายทุกคนเนาะสุดยอดหลายลงมาที่โลกเนาะบอกว่าสิมาพลาด Order นี้โอ้ยอดได้ทุกคนเนาะอ่ากำไรมาเท่าไหร่ละตากชนะแปดสิบแปดโอ้ยี่สิบสามแล้วเนาะโอเค แต่ว่าถึกซัวมันเป็น sideway เนาะโอ้โอ้ลงมาแดงเสย win โอ้แปดไม้ติดเลยทุกคนเนาะป้าตัวหอมนี้เนาะพลาดแต่ไม้เดียวนั้นโอ้ไม้นั้นก็เป็นไม้ที่ฉุกเฉินน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ win รัวๆเลยเนาะป้าสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่านี่แหละทุกคนเนาะในการนำใช้ในการเทรดเนาะค่อยก็บ่ได้หมายความว่าเออโปรโมทเทคนิคอีหยังค่อยดีเนาะให้ทุกคนไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันนำใช้ได้ผลหรือว่ามันบ่ได้ผลอีหยังเนาะอันนี้ค่อยกลับมาเทรดมาเก็บกำไรตามแผนเนาะที่ว่าค่อยได้วางไว้คือเก่าเนาะโอเค Order นี้ขายลงมาเนาะขายเทรน Net Volume ซีขึ้นเนาะขายลงมาถามว่ามันเป็นสลับแบบนี้นี่บอกเลยทุกคนเนาะเทรดจังไดก็ win เนาะเทรดจังไดก็หาเงินได้เนาะเทรดจังไดก็มีอัตราการชนะทุกคนเนาะอ่านี่แหละเนาะสำคัญแต่ว่าเทคนิคเออเฮานำไซมาดนเฮาจับจุดมันได้เนาะช่วงใดมีอัตราการชนะเนาะช่วงใดที่หาเงินได้ทุกคนเนาะอ่าแน่นอนทุกคนเนาะโอ้ถ้าว่า win ไม้นี้นี่เก้าไม่ติดเลยเนาะเก้าไม่ติดเลยเนาะถือว่าสุดยอดหลายเนาะสำหรับ Net Volume ในโมงนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าเก็บกำไรตามแผนคือเก่า win บ่ลูก win บ่โอเค win ตัวเนาะอืมมาเบิ่ง statement นะทุกคนเด้อเนาะโอ้เสียดายเนาะ Order นี้ถ้าว่ามันบ่เปลี่ยนหนึ่งวินี่เขาอาจจะ win ทุกไม้เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะเห็นบ่อัตราการชนะเก้าสิบแล้วเนาะกำไรโอ้ยอีกน้อยเดียวเนาะเขียวรัวๆเลยเนาะอ่าพลาดแต่ไม้เดียวเนาะอ่ะไปต่อไปต่อสามเหรียญเนาะสามเหรียญเก็บกำไรตามแผนเนาะทุกคนเนาะตามแผนเลยเนาะที่ค่อยได้วางไว้ว่าจะเดินเงินแบบใดวิเคราะห์จากตัวใดเนาะอืมวินรัวๆเลยเนาะสิบสองโมงสี่สิบหาห้าสิบเนาะโอเคซื้อขึ้นไป Order นี้ซื้อขึ้นไปเนาะอืมก็ถือว่าสุดยอดทุกคนเนาะ win เกือบว่าทุกไม้เนาะ win win เอา win เอาเลยเนาะปอยอดเลยเนาะอ่าเบิ่งที่ statement ทุกคนเนาะเบิ่งที่ statement เนาะมันก็โหดเกินเนาะ Net Volume ทุกคนเนาะใส่ช่วงนี้เนาะช่วงเป็น sideway ช่วงสลับนี่เนาะก็ถือว่าสุดยอดทุกคนเนาะเอามาเบิ่ง Order นี้ถ้าว่าขึ้นไปนี่มีโอกาสที่จะสิบไม่ติดทุกคนเนาะมีโอกาสที่จะสิบไม่ติดเนาะอ่าสิบไม่ติดบ่ลูกโอ้ต้องมาแล้วล่ะเนาะสิบไม่ติดต้องมาแล้วล่ะโอเค win เออ win ทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวค่อยจะมานับให้เบิ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าแปดเก้าสิบเนาะโอ้สิบไม้เนาะพลาดแต่ไม้เดียวไม้เดียวนี้ก็บ่ควรพลาดเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนตอนท้ายซื่อๆเนาะมีโอกาสที่จะ win ทุกคนเนาะอ๋อสุดยอดสุดยอดเนาะอ่ะกำไรมาน่าจะตามเป้าละโอเคโอ้สามสิบสองจุดหนึ่งห้าทุกคนเนาะอ่าตามเป้าที่เฮาเฮาวางไว้เนาะว่าเฮาจะเอาสามสิบเหรียญทุกคนเนาะป้าสุดยอดเลย win รัวๆเลยเนาะ Net Volume รอบนี้เนาะ win รัวๆเลยเนาะอ๋อบ่คิดว่าสิ win ขนาดนี้ทุกคนเนาะโอ้ Order นี้ก็มีโอกาสที่จะ win ก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าเฮาได้ตามเป้าล่ะทุกคนเนาะก็อยากแนะนำเลยทุกคนเนาะเพราะว่าใครที่กำลังเทรดกำลังลงทุนอยู่ก็ให้ตั้งใจศึกษาเนาะเรียนรู้กับมันเนาะแน่นอนว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคเนาะมันก็นำใช้ที่ว่าได้ผลในกราฟที่ว่าแตกต่างกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะค่อยกะเฮ็ดมาบ่ได้เป็นการแนะนำหรือว่าชักชวนให้ทุกคนมาลงทุนตามแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าคนที่กำลังเทรดกำลังลงทุนอยู่ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะการศึกษาการเรียนรู้เนาะเกี่ยวกับการเทรดอยู่ในโบรกเกอร์ของ BX Trade ทุกคนเนาะทุกๆโบรกเกอร์มันก็มี ອ່າຮູບແບບການເທຣດທີ່ວ່າແຕກຕ່າງກັນໄປເນາະມີຂໍ້ດີຂໍ້ເສຍແຕກຕ່າງກັນໄປເນາະຜົນຕອບແທນສູງຄວາມສ່ຽງກໍສູງເນາະອັນນີ້ເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາຮູ້ຢູ່ດີເນາະວ່າຄວາມສ່ຽງສູງກັບຜົນຕອບແທນສູງເນາະວ່າເອີເຮົາຍອມຮັບຄວາມສ່ຽງໄດ້ເຮົາຢາກລົງທຶນກັບມັນເນາະອ່າເຮົາກໍລົງທຶນຕາມຈຳນວນເງິນທີ່ມັນເປັນເງິນເຢັນເນາະມັນເໝາະສົມເນາະອ່າບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າເອີຕ້ອງໄປກູ້ໄປຢືມເນາະຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ມາລົງທຶນ ອັນນີ້ຫ້າມເດັດຂາດເນາະຂ້ອຍບໍ່ແນະນຳເລີຍເນາະຜູ້ທີ່ໄປກູ້ຢືມເອົາເງິນຮ້ອນມາເທຣດເນາະຖ້າວ່າເສຍມັນຈະລຳບາກທຸກຄົນເນາະອ່າໂອເຄທຸกคนเนาะສຳລັບຮອບນີ້ກໍຖືວ່າຂ້ອຍໄດ້ກຳໄລຕາມເປົ້າເນາະອັດຕາການຊະນະກໍສູງຫຼາຍເນາະໂອ້ຍອມຮັບເລີຍທຸກຄົນເນາະອ່າແລະຢູ່ໃນກຸ່ມຢູ່ໃນທີມຂອງຂ້ອຍຕອນນີ້ກໍພ້ອມທີ່ຈະຮັບທີມງານເນາະເຂົ້າມາຮ່ວມສຶກສາຮຽນຮູ້ນຳໄດ້ເນາະໃຜທີ່ຢາກສຶກສາຢາກຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບການເທຣດໂບຣກເກີຂອງ B X Trade ທຸກຄົນເນາະສາມາດຕິດຕໍ່ຫາຂ້ອຍໄດ້ເນາະຂ້ອຍຍິນດີໃຫ້ຄຳປຶກສາເນາະອ່າຢູ່ໃນກຸ່ມຢູ່ໃນທີມເນາະສຶກສາຟຣີເນາະບໍ່ມີຄ່າເສຍຫາຍໃດໆທຸກຄົນເນາະໂອເຄສຳລັບຄລິບນີ້ທຸກຄົນເນາະກໍໄດ້ຕາມເປົ້າເນາະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຄລິບນີ້ເນາະເພື່ອໃຫ້ໝູ່ເພື່ອນໄດ້ເຂົ້າມາສຶກສາຮຽນຮູ້ນຳທຸກຄົນເນາະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມທຸກຄົນເນາະອ່າຝາກຕິດຕາມໄວ້ທຸກຄົນເນາະໂອເຄສຳລັບມື້ນີ້ ສິບສີ່ ກຸມພາເນາະໂອ້ຖືວ່າສຸດຍອດຫຼາຍເນາະໄດ້ກຳໄລຢູ່ທຸກຄົນເນາະເຖິງແມ້ວ່າຈະບໍ່ໄດ້ດອກໄມ້ແຕ່ວ່າໄດ້ກຳໄລເດີ້ໂອເຄບາຍບາຍ.